มีน้องคนหนึ่งครับ ไม่สามารถจะอยู่บ้านได้พ่อแม่ต้องไป หนีไปอยู่ที่อื่นชาวบ้านไม่ให้อยู่ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงรับไว้ในพระราชูปถัมภ์ อันนี้ออกข่าวเลยนะครับจริงๆแล้วออกข่าว เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเป็นปอบเนี่ยนะครับ เราไม่ให้อยู่ที่หมู่บ้านไล่เลย แต่เขาไม่ไล่ลูกเขาบอกว่าพ่อแม่เป็นปอบแต่ว่าลูกก็ไม่เป็น ลูกเลยต้องอยู่คนเดียว ทีนี้ก็เลยพระองค์ท่านก็รับไว้ในพระราชูปถัมภ์แล้วสุดท้ายเนี่ย อาจจะอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ เป็นบารมีพระองค์เนาะก็ ก็ไปพิสูจน์ให้ชาวบ้านว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเงี้ย ก็ก็เลยได้กลับมาอู้ไปหลายปีนะครับ น้องคนนี้ต้องอยู่คนเดียวหลายปี อันนี้เรื่องอันนี้เรื่องจริงนะครับ อ่าซึ่งหนังเมื่อวานที่ดูมันก็จะสะท้อน
เป็นความเชื่อของของชาวบ้าน
อ่าพอคนแก่ๆเอางี้โอ้โหเอ่ยแล้วลูกหลานยายเหวียนจะว่าไหมเนี่ยแกเสียไปแล้วล่ะ ยายเหวียนบ้านตรงข้ามพี่เลย บ้านพี่บ้านยายเหวียนที่ดินที่อยู่เนี่ยเจ็ดไร่เนี่ยก็ที่ดินยายเหวียนแหละซื้อสองหมื่นเอ็ดเจ็ดไร่สมัยนั้นไม่ได้จ่ายทีเดียวด้วยนะ สามร้อยห้าร้อยแกชอบเล่นไฮโล เอามาสักห้าร้อยสิห้าร้อยเอามาแปดร้อยเอาแปดร้อยรวมเบ็ดเสร็จเลยสองหมื่นเอ็ด เจ็ดไร่ ยายเหวียนแกก็จะเป็นคนที่มีอายุเยอะๆยายแก่พูดง่ายๆหลานคนแรกชื่อน้องแบก แกก็มายืนดูเนี่ย ยายตาลมาแล้วยายตาลนี่สายเมาเลยนะ กลัวจังเลยยายเหวียนมายืนดูหลาน แกเป็นปอบเปล่านาน
เอาแล้ว
อ้าวแล้วแม่กูด้วย <laughs> แม่ในใจนะขนาดมันเป็นเด็กนะปสามปสี่นะ แม่แม่จะไปพูดอย่างนั้นสิ เออเขาก็เอ็นดูเฉยเขาก็แค่ยืนดูแต่เขาแก่เขาก็จะเดี๋ยวเขายืนแบบอะตะเอ อะโอ้ยนั่งกินกันชัง คนแก่เขาก็ดูแบบคนแก่ใช่ไหม มาแล้วยายตาลเนี่ยเป็นหรือเปล่าจะกินหลานกูไหม ขยันพูดด้วย เหมือนพ่อแม่ของน้องคนนั้นน่ะ จริงๆผมไปสืบมาละ พ่อแม่เขาเป็นจริงๆเป็นปอบจริงแล้วคนที่การันตีคือพ่อกับแม่เขาเอง ชาวบ้านคนหนึ่งไปหาปลาแล้วเดินผ่านบ้านนั้น ผัวก็การันตีว่าเมียเป็นปอบเมียก็การันตีว่าผัวเป็นปอบเพราะชาวบ้านได้ยินเต็มหูเลยว่า บักปอบอีปอบบักปอบอีปอบเขาด่ากัน
อ๋อเขาด่ากัน
คนอีสานน่ะบักปอบอีปอบบักปอบอีปอบ ก็เลยสรุปเลยว่าเฮ้ยผัวก็บอกว่าเมียเป็นปอบเมียก็บอกว่าผัวเป็นปอบ ก็เลยสรุปว่าสองคนนี้เป็นปอบนั่นแหละครับก็ยังมีนะแล้วมันตลกอย่างหนึ่งอันนี้มันต้องตลกนะเมื่อเมื่อวานก็มี ปอบไม่รู้เป็นปอบหรือปลาไหลใส่ไม้ไผ่อีกแล้ว เขาจะไล่แล้วเขาจะอย่างนี้มันจะถือไม้ ไม้ไปเองเลยนะ แขนนี่ไม่ได้แกว่งเลยนะ <laughs> แขวนยังไม่ได้แกงเลยไปแล้วปุ๊บเจอปั๊บใส่ บางทีเป็นสองสามร้อยตัว บ้าปอบหรืออะมีบ้าเนี่ย แตกตัวอะไรขนาดนั้นก็นี่ไงเข้าไปแล้วหนึ่งตัว สองสามอ้าวเต็มแล้ว นี่ปอบเต็มด้วยนี่ โอ้โหเขาไล่กันอย่างนี้นะแล้วคนอีสานก็เชื่อจริงนะแล้วถ้ามีประหลัดขิกเป็นไม้เลยใช่ไหมทาหัวแดงๆ อะไรเงี้ย
อืม
คือคนอีสานเนี่ยจะเหมือนคนไทยเวลาเรารถสีขาวไม่ถูกโฉลกต้องไปเปลี่ยนรถสีน้ำเงิน เราต้องไปทำสีไหมบ้าสามหมื่นห้าหมื่นสติกเกอร์แปะเลยสิบ
จบเลย
ห้าสิบบาทรถคันนี้สีน้ำเงิน
อ่า
สีชมพูอะไรเงี้ยสติกเกอร์สีชมพูพี่ตูนเขาก็เอาไปแปะโลกนี้ไว้ไม่อยากให้ทะเลาะกันไงสีชมพูห้องนอนก็สีชมพู ท่านเคยไปพักไง
อ๋อ
พาลูกสาวไปดูว่าเออ
ห้อง
เนี่ยพ่อนะ
ห้องนั้นแหละ
อาก็ไปพัก
อ่าแล้วก็เตียงใหญ่ด้วย
ขาดเลยตอนนี้ขาดตลาดเลยสีชมพูอ่ะ
อ่า
เออเตียงขาดเลย
แล้วห้องห้องห้องกว้างไหมพี่ปองห้องกว้าง
โอ้กว้างมากแอร์เอาอยู่ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
สามตัวเตะบอลได้ไหม